นี่ได้เนื้อมาต้อนแม่ข่อยพี่น้อง เป็นจังไดแม่
คัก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 
สดบ่
สดสดแซ่บ
โอ้ยพุ่นน่ะเอ็ดเป็นคำโอ้ยผ้าขี้ริ้ว
อ่าคือเลี้ยวตับ
เนื้อ ตับ
เนื้อ
สามกษัตริย์ร่วมกัน
อ่า
โซ้ยบัดนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าวเที่ยงพอดีนะแม่เนาะ
ข้าวเที่ยงพอดี
บุ้ยถึกใจเพิ่นหลายพุ่นน่ะ อือฮึปาดพี่น้องคักคักคักเบิ่งเนี่ยจะเบิ่งโลด อันนี้แจ่วขี้เพี้ยข้าวคั่วได้หลายคนๆพี่น้องเบิ่งโลด ลองเอ็ดแบบนี้เบิ่งเพิ่นอยากอันนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็นี่กินไปครึ่งนึงแล้วเด้นี่พี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดาเพิ่นว่าคักหลายสดๆมื้อนี้เบิ่งคลิปแม่เขากินข้าวพี่น้อง เพิ่นเอ็ดอันหมกหน่อไม้ไว้ท่าข่อยพร้อม
ทำไมมันบ่คิดบ่
เขาบอกให้ใส่อันบักพริกหลายๆพี่น้องลูกโดดได้หลาย
อืม
เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อ
เชื่อว่าเชื่อพ่อไม่น่ากิน
แม่นบ่
อืมของมันเบิดว่า
เพิ่นว่าหมกหน่อไม้เพิ่นขายบ่ออกเลยซอยจุมา <laughs> มาทันอันเที่ยงพอดี พอดีจอดนอนพี่น้องเอ้ย
เอาคนนี้ดีคือเศร้าไว้
บ่ทันเช้ามั้งเพิ่นเผ็ดบ่นี่พี่น้อง แม่ข้อยก็เอ็ดหมกหน่อไม้
แซ่บแซ่บ
แซ่บอีกแล้วเพิ่นแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
แซ่บเนาะ
นี่ค่ะ หมกหน่อไม้เขาก็สิกินอันนี้แหละพี่น้องเทเลย อืมพอดีอุ้ยลูกโดดสะใจของแท้
อุ้ยเออเข้า
อือฮึจัดเต็มขนาด <laughs> คักขอจะกินนี่แหละพี่น้อง